หลังจากผ่านไป 1 ชั่วโมงครับ พวกเฮาก็สิลองมากู้เบิ่ง ก็ยังแนมเห็นมาก็ยังว่าถืกอยู่ สิได้หลายสิได้น้อยก็มาลุ้นกัน โอ้ โอ้
หลุด
โอ้ ปลาค่อ
เออ
ปลาค่อครับ โดดหลุดครับ บ่ติด บ่ติดปลาค่อ อ้าว บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง มาเบิ่งปลาเข็งเฮาสิได้บ่ มาเบิ่งนำกันครับ ว่าพี่จ่าสิได้จักตัว ถืกจักตัวเนาะ อุ้ย เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ เรื่อยๆ ครับ จักห้าหกตัวก็คือสิพอปิ้งอยู่ครับ เรื่อยๆ ครับ นี่ นะครับ นี่เบิ่งแต่ละโตครับ โอ้โห ฉ่ำฝ่ามือ เอาไปเฮาวะ ไปปลดอยู่เฮือน ไปอีก ไปอีก นี่เลยครับ หนึ่งโตแล้วครับ โอ้ มันหนึ่งปลาค่อใหญ่โดดหลุดครับ แต่ว่าบ่เป็นหยัง เฮาสิปิ้งปลาเข็งมื้อนี้ เด้อ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วหนึ่ง อีกแล้วครับผม หนึ่ง โอ้ ได้ โอ้ย โอ้ แม่นี่ มันคือคักแท้ครับ โอ้ย จ่าเอ้ย โอ้ย แจ๋ว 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 มาเลย มาเลย หลบเลย หลบเลย นี่ สองครับ โอ้ ปลาสลิดครับ ปลาสลิดก็มี สามปลาสลิดครับ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ได้ปิ้งแน่นอนแล้วครับ มื้อนี้ สามแล้ว สามแล้ว สามแล้วครับ ไปเลย ไปเลย มีผลงานครับ มีผลงาน ชั่วโมงเดียวครับ เอาพอได้ปิ้งแล้วอะ เดี๋ยวได้หลายจั่งสิบอกข่าวพี่ข่าวน้องครับ แต่ตอนนี้ได้ปิ้งแน่นอนครับ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ เรื่อยๆ สามโตผ่านไป อ้าว นี่ครับ ตัวที่สี่ เออ ปลาหยังเนาะ โอ้ ปลาเข็งใหญ่อีกแล้วครับ อุ้ย จักใหญ่บ่ใหญ่ครับ เอ้ย ใหญ่ครับ ฝ่ามือเลย ถือว่าผลงานดีเด้นี่ ปิ้ง ปิ้ง มื้อแลงปิ้ง เบิ่ง ได้สามสี่โตแล้วเด้อ ไสนอ เสียงดีดอยู่ไสนอ มีอีกบ่ จักโตสองโต โอ้ย มองเปื่อยบ่ เขาจังเห็นดิ้นหลายอยู่ เคยได้สี่ห้าโตวะ นี่ ห้าตัวกินหมดเปล่า
ได้ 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 ห้าตัว
กินหมดเปล่า เบิ่งครับ แต่ละโต โอ้ แน่นอนครับ แน่นอน ยังรักษาตำแหน่งปลาเข็งยักษ์ได้ตลอดครับ อ๋อ สุดท้ายแล้วครับ นี่ สุดแล้วครับ ได้หกครับ ได้หกโต หกโตนี่ก็ประมาณโล 2 ครับ ประมาณนั้นนะครับ เอ้า เดี๋ยวไว้งวดหน้าจั่งมาลองใส่ใหม่อีก ให้มันหลายกว่านี้ก่อนครับผม